สาธุสาธุคุณสาธุคุณมาครับ สาธุ เรียกอยู่ในผ้า น้องนโมมาเปิดมาเปิดเลขครับ น้องนโมมาเปิดโลกอ่ะไปเข้าไปเปิดครับนั่งลงโลกโอ้อ่ะ
โอ้
น้องนโมนี่ถ้าว่าเปิดเลขนี่ถนัดเลย
นัดเลยมาเล่น
ถนัดเลยแลนมาเลยเปิดโลกตัวไหนเอาตัวไหนไม่เอาบอกด้วยนะตัวนี้
ไหมเออ
ข้างในไม่เอา ไม่เอาครับข้างใน อืม
อ่า
ข้างใน
อ่าไม่เอาเอาพี่ไหว้ก่อน
ไม่เอา
ไหว้ก่อน
ไม่ออก
ออก ไม่ออกไม่ออก ออกแล้วนี่
ออกแล้วหนึ่งตัวเอาตัวนี้ออกนะครับ
อ่าออกแล้วออกแล้ว นะเปิด
ออกมาแล้วหนึ่งตัวครับ
ไม่เอา อืม
ไม่เอา นี่คือออกเนาะตัวอย่างนี้ออกเนาะ ออกถ้าอยู่ข้างนอกจะออก
มา ออกเนาะ
ไหนข้างนอกออกมาสองแล้ว
อ่าออกสองตัวละ
น้องนโมเปิดแล้วเป็นยังไงลูก
ไป ไปสิเรียกเอง
อ๋อเขาสิเรียกเองเอออ๋อเรียกให้กลับมาอย่างนี้ อ่าออกมาสามแล้ว ออกมาสามแล้ว ยืด
นู่นนู่นนู่นนี่
ไม่ออกเอาไว้ตรงโน้นโอ้รู้ด้วย ตัวไหนออกตัวไหนไม่ออกน้องนโมรู้ด้วยนะ ออก
เอาไว้ตรงนี้
อ่าออกไปนี้
เขาเรียนเองด้วยนะครับ
เรียงสวยด้วย ออกมาสาม
สุดท้ายนะครับก็
โอ้ย
ได้
ออก
ออกแล้ววางตรงนี้
บนล่างนะครับผม
โอ้ได้บนล่างเลยงวดนี้
ห้าตัวบนล่างเลยนะครับผม
ห้าตัวบนล่างเลยเอออ่ะครบแล้วครบพอดี
นะได้ห้าตัวบนล่างเลยครบ
ตั้งคนที่
ฮะ
เออเอาทั้งคุณก้อนอัน
เลข
เอา
นี้เอาไว้สองตัว
สามตัว
อ๋อตัวสองสามตัวอยู่ฝั่งนี้ใครจะเป็นคนแจก
สามตัวอยู่ฝั่งนี้ ที่นะ น้องนาเดียมาลูกมา
น้องนาเดียลูก
น้องนาเดียลูกมา
อันนี้นะลูก
นาเดียเข้าไปลูก
เอาเมจิกมาเนาะ
อ่ะน้องนาเดียเข้าไป
มีเมจิกหรือเปล่า
นั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงนี้
เอาเปิดลูกเปิด
โอ้
เออ
เปิดเปิดเลยเปิดเลขเลย
เนี่ยน้องนาเดียเปิดลูกเปิด
เปิดเลขเลย
ให้นาเดียเป็นคนเปิดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดเปิดจากพี่ก่อน
น้องนาเดียเปิดลูกเปิดลูกเปิดลูก
อืมอ่ะเปิดแล้วมาวางตรงนู้น
ได้เลขอะไรลูกนาเดีย
เลข เลข
เลขเก้าจ้าว่างฟังไหน
เลขหกเลขเก้า
เลขหกหรือเลขเก้า
อย่าพึ่ง
เลขหก
เลขหก
เลขหกครับ
หกตรงนี้เลขหนึ่ง
เลขหกลูก
หนึ่ง
ตรงนี้เลย
วางไว้ตรงกลาง
หกหนึ่ง
ว่างหรือว่า
สี่หกหนึ่งครับ
สี่
สี่หก
สี่หกหนึ่งนะครับว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะครับก็
หนึ่ง สี่หกหนึ่งอ่ะ
สี่หก
เอา
สี่หกหนึ่งอ๋อครับ
สี่หก
ไม่ละ
สี่หกหนึ่ง
เปิดไฟบ้างอ่ะเปิดบ้าง
นี่แปดครับ
แปด
เลขท้ายสองตัวเลขนะครับตัวแรก
แปด
โอ้
แปดเจ็ด
ถึงใจจานป้อม
แปดเจ็ด
ย
แปด
แปดเจ็ด
อืม
เจ็ด
อืม
สองตัวแปดเจ็ดสองตัว
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
นั่งเราอยู่ได้จะจะเอาอยู่
อืม
สี่หกหนึ่งแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
โอ้ย
สี่หกหนึ่งนะครับ
สี่หกหนึ่ง
โอ้คนลุกไปไปเลย
สี่หกหนึ่งแปดเจ็ดนะครับ
แล้วก็แปดเจ็ด อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเขียนให้เดี๋ยวจะสรุปให้นะครับพิมพ์เข้ามาเด้อสี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดนะครับขอจากศาลตาเซศาลตาจันศาลยามีเนาะ
แต่ละคนลุกเลยเนี่ย คนลุกเลย คนลุกเลยเนี่ย
หลักกิโลให้โชคนะครับ
อย่าง
คุณผู้ชมเด้อสาธุสาธุกันเข้ามาแล้ว
คนชิงลูกสีคือเดียว
จะได้กับคุณพ่อ
ก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับ
คนชิงลูกหยาบๆคือ
คนที่หลุดหยาบ
ฮะ
สี่หกงามงาม
คนขี้ลุกเลย
เทียกันเทียกันเขามาเอาสีมันเงียบนะ
เอ๊ะลุกเลย
ครับ
อืม
นี่คนชิงลูก
สินคิงลุกเลย
เขาคือเก่าเลย
เอามาลุกซ้ำเดียว
เขาคือเขาเนาะพ่อเนาะ
สี่สี่หกหนึ่งนะครับสี่หกหนึ่งแล้วก็
ผมก็ยางเขาตัวนี้
สี่หกหนึ่งแปดเจ็ดครับ
แปดเจ็ดตามด้วยสาธุสาธุนะครับคุณผู้ชม
ผมมักเด้
พ่อมาของหนึ่งได้บ่ครับ
ผมมักหนึ่งว่าเพราะว่า
อืม
ผมฝันว่ารถผมเสียนะ
ครับ
อ๋อ
มามันก็ตายไปแล้ว
มันเสือกับมัน นี่มันหลุดสองเสือเลยนี่
อืม
นี่
อืม
นี่ยังไงเฮ้ยหลุดสอง
แปดเจ็ด
ผู้เด็กครับ
แปดเจ็ดแล้วก็สี่หกหนึ่ง
จริงลูก
สี่หกหนึ่ง
นะครับท่านผู้ชม
หวดรอบเมื่อที่
นะครับโอ้แปดเจ็ดนี่ตรงกับหลักกิโลเลยแปดเจ็ด
มาดูว่านะครับผมคุณตาน้องนโมกับน้องนโมวันนี้จะมาสร้างตำนานอีกไหมหลังจากที่ติดหลักกิโลติดต่อกันกี่งวดนะครับผมพี่คน
ลงทางใต้นะครับ ลงทางใต้เลย
อืมตรงนี้เป็น
สุรินทร์ เข้าก่อนได้สี่งวดหรือเปล่า
เลยที่เหลือ
ครับสี่สี่งวดซ้อนครับ
สี่งวดซ้อนนะครับผม
ครับแต่ก็เลยหยุดไปพักหนึ่ง
อยู่ไปพักหนึ่งนะครับผมมาวันนี้
ครับ ทีนี้ก็มาใหม่
มาอีกแล้วมาใหม่
ครับ มาใหม่มาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
มาลุ้นกันว่าตัวเลขได้ตัวเลขที่คุณพ่อชอบเลย
ครับ
นี่งามขนาดนี้
งามงามแห้งเนาะสี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดไหนอาจารย์ป้อมเขียนตัวใหญ่ๆให้หน่อย
แต่คนลุกยำๆแม่นเลย
ลุกเลยนะ
คนยิ่งลุกยำๆนี่แม่นเลย
อืม บอกเป็นจะไดพอครับ เป็นจะไดหมวดเนี่ยคิดว่า
บอกว่ามันสูบบาบเลยนะ
ว่าขนคิงลุกยางคักเลย
กูเตรียมเอาแนวเงียบเลย
เงียบอืม
เอาแล้วเงียบ
อันนี้มันคือยังหวดของเขายังเจ็ดแปดวันนะ
ครับ
นะมันคนที่รู้กัน
ขนคิงลุกเลยอืม
มันหมดหมดเรากันนัวเนาะ
อืมรอบรอบก่อนๆนี่รอบได้ขนคิงลุกมาสิออก
เรา
ครับมาสิถือแต่ว่าเที่ยวนี้ขนคิงลุกแห้ง
ชิงลูกหยาบๆเลย
อืม เอาเด้อขนคิงลุกแห้งเด้อเที่ยวนี้
คุณพ่อมั่นใจนะ
สี่
คนลุก
หกหนึ่ง
สี่ สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด
แล้วก็แปดเจ็ดเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขนะครับตอนนี้อาจารย์ต้อมกำลังเขียน
สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด
นะครับ
ครับคุณผู้ชมเด้อเอาหายจานเขียนก่อน
ท่านผู้ชมนะครับ วิธีการขอโชคขอลาภที่ศาลตายายหรือว่าศาลตาจันตาเซ
นี่ ฟังนี่ ฟังนี่เลยแปดเจ็ด
ของคุณตาน้องนโมนะครับ
ฮะ เออแปดเจ็ดอยู่ฝั่งนี้
หกหนึ่งอยู่ฝั่งนี้
นี่ แปดเจ็ดอยู่ฝั่งนี้ฮะ
หกหนึ่งอยู่ฝั่งนี้
มาฝั่งนี้
เข้ากับเลขหลักกิโลเลย
เป็นหกหนึ่งสี่หกหนึ่งอ๋อสี่หกหนึ่งอยู่ฝั่งนี้อ่ะงวดนี้นะครับคุณผู้ชม งวดนี้เด้อ
คุณตาน้องนโมมาขอได้เลขตรงกับหลักกิโลเลยนะครับสี่
เออ อืมครับ
ตรงกับเลขหลักกิโลเลยนะครับ
สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด
ก็มาละสี่ตัวแล้ว หกหนึ่งก็อยู่ตรงนี้หนึ่ง
สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด
แล้วก็แปดอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ห่างหายไปนานกลับมารอบนี้ยังคงตัวเลขของหลักกิโลเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมมาลุ้นกันว่าหลักกิโลให้โชคงวดนี้สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกน้องนโมเทวดาน้อยจะ แตกอีกไหมครับงวดนี้ครับผม
หกหนึ่งแปดเจ็ด
โคราช
อาจารย์ไหนครับ
แล้วงวดที่แล้ว
อ๋อนี่เนาะ
ก็ยัง เป็นตัวเลขตัวนี้นะครับ
อ่ะ ไอตัวนี้เนาะสี่หกหนึ่ง นี่เด้อชมเด้อ
อยู่ในของเลขหลักกิโลเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วมาวันนี้ผมตามมาก็ได้มา
สี่หกหนึ่งแล้วก็ แปดเจ็ดนะครับสี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด
แล้วก็
อ่ะแคปไว้แคปไว้แคปไว้สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด ครับคุณผู้ชมเด้อสำหรับเลข อ่าคุณตาน้องนโมนะครับ สำหรับผู้ชมนะครับก็ฝากกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้กับแปดเจ็ดนะครับสี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดนะครับ อ๋อเพิ่นบอกว่าบริษัทเดี๋ยวก่อนเด้อเอาเอาจังสี่ดีกว่าเอาเดี๋ยวให้เบิ่งชัดหรือยังครับ
ชมนะครับไปดูตัวเลข
ชัดหรือยังครับ
ที่ทำพิธี
ชัดแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆให้นิดนึงอ่ะ ชัดหรือยังครับแคปหน้าจอไว้เลยเด้อ สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดครับสี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด คงสิชัดอยู่เนาะตัวบริษัทเดี๋ยวก่อนปิดไฟดีกว่าเอาเออนี่ต้องปิดไฟครับผมโอเค ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่นี่ชัดเจนเนาะทีนี้เนาะ โอเคโอเคสี่หกหนึ่ง
เอาละงวดมันออก
เป็นไงคุณตาเอาสัมผัสกันหน่อยนึง
ครับแบบงวดผมเอางวดนั่นแหละมันก็ผมชิงลูกอันนั้นมันวืบไปเลยนะ
ครับ ครับมันวืบยางแห้งเลย
ครับผมว่าผมว่าเขาขึ้นงวดนั่นแหละ
งวดนี้วืบแห้ง ว่าเขาเท่ๆอืมครับ
มันมันลุกจ่าจ่าจ่าเลย
คนขี้ลูกยางแห้งเลยเอาบอกตัวเลขหน่อยนึงครับ
ผมกับแปดเจ็ดเนาะ
อ่าแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
วันนี้สามตัวเลย
สี่
สี่
หกหนึ่งบอกครับ
สี่หกหนึ่ง
ครับผม
สี่หกหนึ่ง
ครับ
สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดเนาะ
ครับ
ครับผมอ่าตามนี้เลยเด้อนี่แปดเจ็ด แปดเจ็ดนะครับ
ว่าคันใดออกแล้ว
หกหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับหกหนึ่งแล้วก็เอาสามตัวมาใส่ก็คือสี่หกหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ
งวดงวดงวดว่าหันแม่นบ่ล่ะ มันออกไปหันไปแล้วมันออก งวดดูก่อน ยามทาเบิ่งโหลดบ่เชื่อ
สามตัวครับสำหรับคุณตาน้องนโมนะครับ
ว่าจะอีกสามงวด สามงวด
บ่เอาอีกออกอีกอันนี้งวดนี้งวดที่สองมันบ่ล่ะ
ครับผม
ถูกครับนี่เนาะสี่หกหนึ่ง นี่เด้อ
ของเลขหลักกิโลเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วมาวันนี้ผมตามมาก็ได้มา
สี่หกหนึ่งแล้วก็ แปดเจ็ดนะครับสี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด
แล้วก็
แคปไว้แคปไว้แคปไว้สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด ครับคุณผู้ชมเด้อสำหรับเลข คุณตาน้องนโมนะครับ สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดนะครับสี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดนะครับ อ๋อเพิ่นบอกว่าบริษัทเดี๋ยวก่อนเด้อเอาเอาจังสี่ดีกว่าเอาเดี๋ยวให้เบิ่งชัดหรือยังครับ
ชมนะครับไปดูตัวเลข
ชัดหรือยังครับ
ที่ทำพิธี
ชัดแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆให้นิดนึงอ่ะ ชัดหรือยังครับแคปหน้าจอไว้เลยเด้อ สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดครับสี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ด คงสิชัดอยู่เนาะตัวบริษัทเดี๋ยวก่อนปิดไฟดีกว่าเอาเออนี่ต้องปิดไฟครับผม โอเค ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่นี่ ชัดเจนเนาะทีนี้เนาะ โอเคโอเคสี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดครับอ่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายอ่ะก็ก็ฝากกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรียงตัวเลขสี่หกหนึ่ง
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ
แปดเจ็ดนะครับท่านผู้ชมชัดเจนนะครับผม
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ
ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
สาธุนะครับพิมพ์สาธุกันเข้ามาเยอะๆนะครับขอพรนะครับจากตาจันจากตาเซจากยายมี
เดี๋ยวมาสรุปตัวเลขกันแบบชัดๆเลยนะครับที่
หลักกิโลให้โชคนะครับ งวดก่อนเนาะก็ตรงๆนะครับเก้าหนึ่งครับผม
เป็นตัวเลขของตาน้องนโมทำพิธีเมื่อกี้เสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขให้ดู
เก้าหนึ่งนะครับ สาธุ
ยิ่งลูกอันนั้นมันวืบไปเลยนะ
ครับ ครับมันวืบยางแห้งเลย
ครับผมว่าผมว่าเขาขึ้นวันนั่นแหละ
งวดนี้วืบแห้ง ว่าเขาเท่ๆอืมครับ
มันมันลุกจ่าจ่าจ่าเลย
ผมชิงลูกยางแห้งเลยเอาบอกตัวเลขหน่อยนึงครับ
ผมกับแปดเจ็ดนะ
อ่าแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
วันนี้สามตัวเลย
สี่
สี่
หกหนึ่งบอกครับ
สี่หกหนึ่ง
ครับผม
สี่หกหนึ่ง
ครับ
สี่หกหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะตามนี้เลยเด้อนี่แปดเจ็ด แปดเจ็ดนะครับตรงหลักกิโลเลยนี่ครับหกหนึ่งแล้วก็เอาสามตัวมาใส่ก็คือสี่หกหนึ่ง
งวดว่าหันแม่นบ่ล่ะ มันออกไปหันอีกแล้วมันออกที่ งวดมันหยุดก่อน
หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ
นั่งทาเบิ่งโลดบ่เชื่อ
สามตัวครับสำหรับคุณตาน้องนโมนะครับ
ว่าจะอีกสามงวด สามงวด
บ่เอาอีกเอาอีกอันนี้งวดนี้งวดที่สองแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ประเดี๋ยวกันงวดที่สามมันสิหยุดก่อน อืม